สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาถึงคลิปที่2นะครับ กับการรีวิวโปรเสริมตัวที่2นะครับ ของร้านสบายโมบายนะครับ ชื่อว่า โปรเสริม Truemove-H นะครับ อยู่ใน Play Store นะครับ หลักๆเหมือนเดิมครับ ไปที่มือถือของท่านนะครับ พิมพ์คำว่า สบายโมบายนะครับ สบายโมบายครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ สบายโมบายนะครับน่ะท่านจะเจอ โปรเสริมอยู่3ตัวนะครับ คราวที่แล้วเป็น AIS แล้วนะครับ คราวนี้เป็น True Move นะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยครับ ของผมได้ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมารีวิวให้ดูเนาะ ว่ามีอะไรบ้างครับ โอเค นี่นะครับหน้าตา ธีมสวยงามดีนะครับ มีให้เลือกใช้งานง่ายครับผม เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะมีรีวิวนะครับ ของฟรีจาก True Move S นะครับ ทั้งเน็ตทั้งโทรทั้ง SMS นะครับ แต่อยู่ตอนสุดท้ายเดี๋ยวรอติดตามกันดูตอนท้ายได้เลยนะครับ มีเน็ตให้ใช้ฟรีครับ เดือนละ3กิกกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกช่วงสุดท้ายนะครับ เตรียมรอได้เลยครับ ช่วงนี้เรารีวิวด้านบนก่อนนะ ธีมก็ไม่มีอะไรมากครับ ให้เลือกใช้งานตั้งแต่ ตรวจสอบยอดเงินครับ เช็คโปรต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู นี่นะครับ ก็จะมี เบอร์โทรเขาเรียกยังไงล่ะ เบอร์โทร ฉุกเฉินเหรอของ True Move ไม่ใช่นะ เช็คโปรต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เช็คยอดเงินและวันใช้งานนะครับ อันนี้ ยืนยัน คุณต้องการเช็คเงินคงเหลือ เช็คเลยครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปจำแล้วครับ ว่ามันกดหมายเลขอะไรนี่ แอปของเราทำให้ไว้แล้วครับ นี่ไง โอ้มีเหลือ16 บาท เนี่ยครับ ง่ายๆครับ เช็คโปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นคงเหลือ เช็คโปรโมชั่นครับ ยืนยันครับ กด yes ครับ กรุณารอรับ SMS นะครับ มาแล้วฮะ SMS ครับ โทรทุกเครือข่าย50 ตังค์2 นาทีแรกที่2 บาท โอเคครับ นี่เป็นการเช็ค โปรโมชั่นปัจจุบันของท่านนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ application เหมือนเดิม เนี่ยครับ ก็มี หมายเลขที่สำคัญสำคัญของ True Move S นะครับ ตัวที่ท่านไม่ต้องจำหรือเมมไว้เลยครับ อยู่ในแอปเรามีหมดแล้วครับ นี่ครับ ตรวจสอบนาทีคงเหลือ ตรวจสอบ application คงเหลือครับ เดี๋ยวกลับไปที่หน้าแรกครับ โอเคครับนี่ครับ โปรในตำนานครับที่ยังเหลือเจ้าเดียวนะครับ ค่ายอื่นเข้าไปกันหมดแล้วนะครับเพิ่มราคาลด speed นะครับแต่ค่ายเราค่าย Truemove-H เนี่ยยังอยู่นะครับโปรในตำนานนะครับ9บาทคุ้มเวอร์เนี่ยฮะ นี่ครับดูหน้าตานะครับติมครับการสมัคร ก็ใช้ได้ครับสมัครผมก็ใช้อยู่นะนี่ฮะยืนยันการสมัครแต่ผมสมัครไปแล้วนะครับเป็นรายสัปดาห์นะครับยังไม่หมดเลย เดี๋ยวลองสมัครให้ดูก็ได้ครับ ยืนยันการสมัครนะครับอันนี้เป็น59บาท7วันแต่ผมสมัครไปแล้วว่ามันจะต้องขึ้นว่า สมัครไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่หมดโปรนะครับเดี๋ยวลองดู โอเครอ SS มาแล้วครับนะ SS มาแล้วง่ายมากครับ เนี่ย นี่ครับ ขอโทษคุณได้ทำการสมัครการบริการแล้วก็คือผมสมัครไปแล้วนะครับ จะใช้ไม่ได้ โอเค เห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างจะสะดวกสบายมากเลยนะถ้าท่านมี application โปรเสริมเนี่ยที่ทางเราได้พัฒนาเนี่ยครับ ขึ้นไว้ ทางร้านสบายโมบายเนี่ยครับ เน็ตไม่อั้น double นะครับ เดี๋ยวเราก็จะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้ามีโปรเสริมไหน นะครับใหม่ๆดีๆนะครับเราก็จะเอามาลงแล้ว ทางเราก็จะทำการอัปเกรดขึ้น Play Store ไว้ตลอดเลยนะครับ เนี่ยครับ โปรเน็ตโปรโทรโปร YouTube นะครับ นี่ครับโปรสำหรับเน็ตโดยเฉพาะ มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วครับ บริการฟรีของ Truemove-H นะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ นี่ครับเพียงท่านโหลดแอปมาเนี่ยท่านจะได้หน้าตาอย่างนี้เลยครับ ฟรีจริงๆนะครับ รับสิทธิ์ โทรฟรีในเครือข่ายนะครับ30 นาทีต่อ1วันนะครับกดนี่ฟรีเลยนะครับ นี่ครับไฮไลท์ครับ เอส1วัน320 MB ต่อ1สิทธิ์ต่อ1วันนะครับ ผมจะใช้ต่อเมื่อผมฉุกเฉิน ตังผมหมดเน็ตผมหมดอะไรผมก็หมด ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมต่อโลกภายนอกไม่ได้ ผมกดเลยครับ อย่างน้อยเน็ตผมมีผมก็ไลน์ไปหาเพื่อนให้มาช่วยเหลือได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นกระสุนแม็กสุดท้ายของผมเลย นะครับ มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเล่นฟรีแล้วท่านเล่นเพลินเลยนะจนหมดนะครับ แต่ก็ใช้ให้ครบครับ รายละเอียดการใช้ก็อยู่ด้านบนนะครับ ว่าท่านจะได้ใช้กี่สิทธิ์ของผมนี่ได้10สิทธิ์ ต่อ1เดือนทุกอันเลยนะครับโทรฟรีก็10สิทธิ์ ต่อ1เดือนครับ เน็ตก็เหมือนกัน ก็ตีซะว่าถ้า10สิทธิ์320 MB ก็คือ 3.2 กิกต่อ1เดือนสบายๆครับ นะครับชมช่องฟรีดูวิชั่นฟรีที1วันเนี่ยฮะ โอเค ตรวจสอบสิทธิ์การใช้งานคงเหลือต่างๆเดี๋ยวลองตรวจสอบดูนะครับ กดตรวจสอบนะครับ10 ปีนะครับ รอ SMS ครับ กรุณาทำรายการ โอเคมาแล้ว ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ โอเค ครับ ซิมอันนี้ยังไม่สามารถใช้ได้ นะครับปกติมันต้องใช้ได้นะ นี่ครับ เมื่อกี้ผมกดผิดนะเดี๋ยวกดให้ดูใหม่นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือ กดเยสครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับขอรับสิทธิ์ ตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือของคุณ นะครับถ้าคุณมีสิทธิ์คุณก็ขอรับสิทธิ์ไปเลยครับ ถ้าคุณยังไม่มีสิทธิ์คุณขอรับสิทธิ์ไปเลยครับแต่ถ้าคุณมีสิทธิ์แล้วคุณตรวจสอบคงเหลือได้กด2นะครับ กด2ครับ กด2แล้วฮะกดส่งครับ รอ SMS ยืนยันครับ มาแล้วครับ นี่เลยครับ สิทธิ์ TrueMove โบนัสนะครับ ของผมเหลือ10 สิทธิ์เต็มทุกอันเลยนะครับ Wi-Fi นะครับ เบอร์สิทธิ์ โทรฟรี โอเคไหมครับ อย่างน้อยท่านโหลดแอปนี้ท่านก็มีกระสุนแม็กสุดท้ายอย่างที่ผมบอกนะครับ มีของฟรีให้ใช้ นะครับ ยังไงขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับฝากเพื่อนๆ ติดตามนะครับ application ดีๆจากร้านสบายโมบายได้นะครับณที่นี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ